จากกระแสสองสาวอดีตคู่หูดูโอสุดฮอตอย่างโฟร์ ศกลรัตน์และมด ณปภัชได้กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้ง หลังต่างคนต่างแยกย้ายกันไป พร้อมทิ้งปมเกาเหลาและไม่มีใครทราบว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ซึ่งเมื่อไม่นานที่ผ่านมาโฟร์-มดได้ออกมาเฉลยความลับที่ปกปิดมานานนับ 10 ปี ที่แท้จริงแล้วถูกจัดฉากขึ้น จนทำให้แฟนคลับถึงบางอ้อคลายความสงสัยที่เก็บมานาน และวันนี้ 108 Story จะพาคุณผู้ชมทุกท่านย้อนกลับไปดู 7 พระเอก MV สุดหล่อของโฟร์-มด คู่หูดูโอในตำนาน ว่าปัจจุบันความหล่อเหลาจะทวีคูณมากขึ้นเพียงใด ไปชมกันเลยครับ 1. หนุ่มสน ยุกต์ พระเอก MV เพลงผู้ชายใจเย็นจากอัลบั้มวูเมื่อปีพ.ศ. 2550 ซึ่งในสมัยนั้นหนุ่มสน ยุกต์ก็ฮอตไม่แพ้ใคร และปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน ไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกหนุ่มสุดฮอตคนนี้อย่างแน่นอน 2. หนุ่มโลตัส นิตินัย หนุ่มหล่อโอปป้าพระเอก MV อย่างเพลงเป็นแฟนกันไหม จากอัลบั้ม โฟร์-มด in Wonderland เมื่อปีพ.ศ. 2551 ซึ่งสมัยนั้นใครๆต่างก็หาวาร์ปของหนุ่มคนนี้ 3. หมอเอกคณวัฒน์ พระเอก MV เพลงใครทิ้งใครก่อน จากอัลบั้ม โฟร์-มด in Wonderland เมื่อปีพ.ศ. 2551 ต้องบอกก่อนเลยว่าความหล่อออร่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เปลี่ยนไปเลย 4. หนุ่มพอร์ช ศรัณย์ พระเอก MV เพลงรักได้รักไปแล้ว จากอัลบั้ม We Will Love You เมื่อปีพ.ศ. 2552 ที่ความละอ่อนสมัยนั้นได้ใจสาวสุดๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ความหล่อก็ทวีมากขึ้น แต่รอยยิ้มก็ยังละมุนเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน 5. หนุ่มโอมคณิน พระเอก MV ในเพลงไปไม่ได้หรือเธอไม่ไป จากอัลบั้ม Club FM เมื่อปีพ.ศ. 2556 ซึ่งตอนนี้หนุ่มโอมนั้นก็ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกช่อง 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง 6. หนุ่มโทโมะ เคโอติก หนุ่มหล่อลูกครึ่งพระเอก MV ในเพลงอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหม จากอัลบั้ม Club FM เมื่อปีพ.ศ. 2556 ซึ่งปัจจุบันนี้หนุ่มโทโมะก็ยังคงความหล่อ ความน่ารักเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน 7. หนุ่มอาร์ตตลกหกฉาก พระเอก MV ในเพลงอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหม จากอัลบั้ม Club FM เมื่อปีพ.ศ. 2556 ซึ่งในเพลงนี้หนุ่มอาร์ตก็ได้มาร่วมแจมความฮาให้กับเพลงนี้ด้วยเช่นกัน ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ